ณ บ้านอ่างเตยหมู่ที่ เก้า ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกไผ่แปลงใหญ่ในพื้นที่ และเป็นจุดก่อตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ โดยมีสถานีพัฒนาที่ดินฉะเชิงเทราเข้ามาดูแล ให้ความรู้ในเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และการแลกเปลี่ยน ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพดิน เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากดินได้อย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมี และดำเนินการตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นในพื้นที่การดูแลของสถานีพัฒนาที่ดินในจังหวัด เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่นา ในครัวเรือน มาฝากไว้ที่ธนาคาร ธนาคารจึงทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้เกษตรกรมาเบิกถอนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ถูกต้อง มีราคาถูก พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาการเผา และปัญหาจากการกำจัดขยะอีกด้วย
การผลิตปุ๋ยอินทรีย์เบื้องต้นนะครับ ก็มีปุ๋ยหมักกับน้ำหมักชีวภาพนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับสถานีพัฒนาดินเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินทั้งหมดในพื้นที่บริเวณ สมาชิกของกลุ่มแปลงใหญ่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงดินกรดด้วยปูนโดโลไมต์นะครับ หาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ แหล่งน้ำ ขนาดเล็กในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับ มีการสนับสนุนปุ๋ยพืชสดนะครับในการที่จะ ฟื้นฟูปรุงดินนะครับ นอกจากนี้สถานีพัฒนาดินเนี่ยยัง มาแนะนำนะครับในเรื่องของการเก็บตัวอย่างดินการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับให้กับสมาชิก แปลงใหญ่นะครับในการที่จะ รู้ค่าของดินเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะ นำไปปรับปรุงดินในอนาคตต่อไปนะครับ ปัจจัยที่ทำให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยไม่เพียงพอคือต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับ ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็จะไปอยู่ในเรื่องของการ บำรุง พืชนะครับ ก็คือเรื่องปุ๋ยเรื่อง ยาฆ่าแมลงสถานีพัฒนาดินเนี่ยก็เล็งเห็นว่าถ้าเรามีการจัดตั้งกลุ่ม แล้วก็มีการจัดการ เศษวัสดุเหลือใช้จาก สวนเนี่ยเอามา ทำให้เป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะลดภาระตรงนั้นได้นะครับ
ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว พวกเราก็ทำกันอยู่แต่ทีเนี้ยเรามีหน่วยงานก็คือหน่วยงานทางพดเนี่ยเข้ามาดูแลเราแล้วก็มาแนะนำเราให้เราทำเป็นธนาคารปุ๋ยนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือพวกเราก็เลยยินดีนะครับที่จะทำนะครับก็เลยเข้ามาทำกันข้อดีของการรวมกลุ่มของพวกเราตรงนี้ก็คือเราจะมีความรักใคร่สามัคคีกันนะครับการการรวมกลุ่มเนี่ยถามว่ามันลำบากไหมมันลำบากมากนะฮะแต่ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้พวกเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันได้นะครับตรงนี้เราก็คือเอาธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้พวกเราจะได้มีกิจกรรมเรื่องการทำปุ๋ยกันนะครับหรือว่าบางท่านถ้ามีเศษหน่อไม้เหลือเราก็จะมาแบ่งปันกันแล้วก็มาทำปุ๋ยในธนาคารนะฮะหรือว่าสับปะรด ที่ว่าตกเกรดอะไรเงี้ยพวกผักที่ตกเกรดนะฮะตรงนี้เราจะมาทำปุ๋ยกันนะครับถ้าใครเอา เอาของเอาวัตถุดิบมาแลกนะฮะเช่นเช่นเช่นกากหน่อไม้เช่นสับปะรด หรือว่าพืชผักอื่นๆเนี่ยตรงเนี้ยถ้าถ้าเอาเข้ามาฝากเราไว้เราก็จะทำปุ๋ยทำปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็จะให้ของเขาเนี่ยกลับไปใช้นะฮะตรงนี้
ปุ๋ยอินทรีย์ช่วยให้ผลผลิตแปลงใหญ่ไผ่ตรงแห่งนี้ปลอดภัยจากสารเคมี ได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตร ทั้งยังสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับกลุ่มเกษตรกร
หลักๆเราก็จะมีหน่อไม้นะฮะแล้วก็รับซื้อหน่อไม้สด ตรงนี้หน่อไม้สดแล้วก็เราไปล้างทำความสะอาดเสร็จปั๊บก็ส่งเข้าตลาด พอส่งเข้าตลาดเสร็จแต่แต่ก่อนที่จะส่งเข้าตรงนี้พวกผมดำเนินการมาเนี่ยก็คือพวกผมจะได้ใบรับรอง จี พี กันหมดรายได้ตรงนี้นะครับเลี้ยงครอบครัวผมก็เป็นรายได้ที่ดีมากนะครับก็คือจริงๆแล้วรายได้ต่อไร่ที่ปลูกไผ่ตรงนะฮะ ตกไร่ละประมาณ สามหมื่น บาทต่อต่อต่อปีครับ
ในส่วนของการปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ ยังขาดองค์ความรู้นะครับแล้วก็ยังขาด แนวทางที่จะ ดำเนินการในการปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งเรื่องแหล่งน้ำทางการเกษตรนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปหานะครับ กรมพัฒนาที่ดินนะครับโดยในหน่วยงานของกรมพัฒนาดินระดับจังหวัดก็คือเป็นสถานีพัฒนาที่ดินฉะเชิงเทรานะครับสำหรับให้คำแนะนำปรึกษา กับเกษตรกรที่มีความสนใจในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับในเรื่องของการ หาแหล่งน้ำทางการเกษตรนะครับ หรือจะสามารถติดต่อไปที่สถานีพัฒนาดินฉะเชิงเทราโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สาม แปด ห้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์นะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของกรมพัฒนาดินได้นะครับตลอดเวลานะครับ